ที่ทุกคนได้รับชมไปนะครับ คือคลิปในสไตล์ VS Edit ซึ่งหารับชมได้ตามแพลตฟอร์มคลิปสั้นอย่าง TikTok และ YouTube Shorts แล้วมันคืออะไร สนุกยังไง ทำยังไง รอรับชมครับ คลิปแนว VS Edit แบบคร่าวๆก็คือ เป็นคลิปการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะครับ เช่นตัวละครอนิเมะ โดยเปรียบเทียบในแต่ละด้านนะครับ และแต่ละด้านก็จะมีหมวดหมู่ย่อยลงไปนะครับ 3ด้านหลักๆก็จะมีเป็นด้านพลัง ด้านความฉลาด ด้านงานเขียนครับ ในส่วนของการนำเสนอจะเป็นการตัดต่อให้เข้ากับจังหวะเพลงครับ โดยจะมีหมวดหมู่ย่อยเขียนอยู่นะครับ เช่น strength หรือความแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเกิดใครชนะก็จะขึ้นภาพโชว์ในฉากต่อไปครับ ซึ่งคลิปแนวนี้ไม่มีกฎตายตัวนะครับ ใส่ความสร้างสรรค์ได้เต็มที่ จะเปรียบเทียบของ2อย่าง 3อย่าง 4อย่างก็ได้นะครับ และคลิปแนวนี้ลุกลามไปหลายวงการนะครับ ทั้งอนิเมะ ภาพยนตร์ นิยาย เกม หรือสิ่งที่มีอยู่จริง อย่างสัตว์โลก ไดโนเสาร์ อาหาร ผลไม้ ประเทศนะครับ ได้หมดครับ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถสร้างความขัดแย้งได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์นะต่อไปขอข้ามมาคำถามที่ว่าคลิปแนวนี้สนุกยังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับ มันเท่ครับ และมันรู้สึกสนุกครับที่ได้เห็นตัวละครที่เราชอบ สิ่งอะไรที่เราผูกพันนำไปเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งหรือตัวละครที่เราไม่ชอบนะครับ มันก็เป็นความสุขเล็กๆครับ
Wow.
อย่างที่สองก็จะเป็นเพราะว่าเพลงนะครับ เพลงเพราะเพลงมัน เพลงเข้ากับสไตล์การตัดต่อนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือมาอ่านคอมเมนต์ครับ คลิปแนวนี้จะค่อนข้างมีคอมเมนต์ถกเถียงกันเยอะนะครับ สร้างความแตกแยก เถียงกันด้วยข้อเท็จจริงบ้าง ความคิดเห็นบ้าง อคติบ้างนะครับ ขนาดคลิปแนวนี้ที่ผมทำนะครับ ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ถกเถียงกันนะครับ หรือใครอยากจะเปิดประเด็นในคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งเสน่ห์ของคลิปแนวนี้นะครับ ก็คือความสร้างสรรค์นะครับ ที่ผู้สร้างวิดีโอเนี่ยใส่ลงไปนะครับซึ่งคลิปแนวนี้นะครับ เป็นที่นิยมทั้งในต่างชาติและในไทยเลยนะ ดูได้จากภาษาที่ใช้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากหลังบ้านของ YouTube ผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสน่ห์ของคลิปแนว VS Edit ต่อไปเป็น การทำคลิปแนว vs Edit สักคลิปอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มั้งลองฟังดูนะ เริ่มแรกมาก็คือเราต้องมีไอเดียก่อน ไอเดียว่าเราจะเปรียบเทียบอะไรนะครับ ต่อไปก็จะไปหาไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งผมแนะนำเป็นอันที่เป็น free use นะ จะได้ไม่มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ พวกภาพเกมอนิเมะหนังมันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ แต่ก็บางทีก็ใช้ได้นะครับ ตามกฎของหลัก fair use นะ และเมื่อเรามีไอเดียแล้วเราได้ข้อมูลแล้ว เรามีไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ ต่อไปก็เลือกแอปตัดต่อนะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นแอป CapCut นะครับ ส่วนวิธีการตัดต่อนะครับ ผมขอไม่ลงลึกมากนะครับ หลักๆก็คือนำภาพสมมุติตัวละครหนึ่งไว้ข้างบน อีกตัวไว้ข้างล่าง และตรงกลางหน้าจอจะเป็นเทคนะครับ หรือข้อความ เช่นตัวละคร1 vs ตัวละคร2นะครับ และต่อไปก็เปลี่ยนข้อความเป็นตามหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบนะครับ เช่น Strength Speed Durability นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นด้านพลังนะ และลืมเรื่องเพลงนะครับ เพลงก็สามารถเลือกได้จากในแอป CapCut นะครับ หรือว่าจะโหลดมาเองก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ชื่อเพลงที่ผมเห็นในคลิปแนวนี้บ่อยๆให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นสมมุติว่าตัวละครหนึ่งเราคิดว่า strength มากกว่าเนี่ย ฉากต่อไปก็จะเป็นภาพของตัวละครหนึ่งแบบเต็มนะครับ เสร็จแล้วก็จะกลับมาเป็นคนละครึ่งจอเหมือนเดิม แล้วก็ข้อความก็เปลี่ยนเป็นหมวดหมู่ถัดไปนะครับ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบนะครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือลองใช้แม่แบบในแอป CapCut ดูนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดมากกว่าหลายอย่างนะครับ ลองไปกดใช้ดูนะ จริงๆผมแนะนำให้ไปหาดูวิธีการตัดต่อจากคลิปอื่นๆมากกว่านะครับ ผมอธิบายไม่เก่งนะ ต่อไปเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมต่อคลิปแนว VS Edit นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมชอบครับ แต่ว่าผมอยากเตือนว่าข้อมูลบางอย่างนะ บางส่วนก็จะเป็นความคิดเห็นแบบอคติของผู้ทำวิดีโอนะครับ เชื่อไม่ได้ 100% นะ ส่วนถ้าคลิปนี้ผลตอบรับดีนะครับ ผมจะทำอธิบายแต่ละด้านนะครับ ด้านพลังด้านความฉลาด ด้านงานเขียนนะครับ เป็นอีกคลิปวิดีโอแยกออกไปนะครับ ผมคิดว่ากระแส VS เนี่ยอาจจะอยู่ไปอีกนานนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะเงียบๆลง แต่ผมก็มีแผนนะครับ จะลงคลิปแนว VS รัวๆเลยนะครับ ในช่วงนี้นะ ซึ่งถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมแวะไปดูในช่อง หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยในคลิปนี้เลยนะครับ ก็เจอกันครับ